จากแอดมินเพจแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ อันนี้เป็นช่อง แบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 50,000 กว่าคน 50,000 กว่าคนนะครับ ผมอยากจะขอเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ เพื่อเป็นแนวทางการลงทุนในหุ้นนะครับ ในมุมมองของผู้ชมผู้ติดตามของทางช่องเนี่ย ถ้าเกิดคุณดูด้านล่างนะครับ จะมีผู้ที่กดติดตามไปแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 53.7% แต่ยังมีผู้ที่รับชมช่องนะ แต่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยอยู่ 46.3% ผมมุมมองว่าก็เยอะเหมือนกัน จึงอยากเป็นการขอกำลังใจจากทางสมาชิกและ FC ช่อง ที่เป็นประโยชน์ในมุมมองการทำคลิปของหุ้นขึ้นมานะครับ ขอให้สมาชิกกับ FC ช่องเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นด้วยครับ ประมาณนี้นะครับ
ซาบีน่าครับ part แรกนะครับ SABINA นะครับ บริษัทซาบีน่าจำกัดมหาชนนะครับ ดูนิดนึง fact sheet ทำอะไรนะครับ ซาบีน่าเป็นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคและแฟชั่นครับ ลักษณะธุรกิจนะออกแบบผลิตและจำหน่ายสินค้าชุดชั้นในสตรีภายใต้เครื่องหมายการค้าซาบีน่าและกลุ่มลูกค้าซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าภายใต้เครื่องหมายการค้ายอดนิยมในยุโรปนะครับดูกำไรสะสมนิดนึง กำไรสะสมซาบีน่าหรอนะครับ อ่ะ พันกว่าล้านนะครับคือเกิน 1,200 ล้านนะครับแล้วก็กำลังมุ่งสู่ 1,300 ล้าน มุมมองก็โอเคนะครับ ดูงบกระแสเงินสดนิดนึงกิจกรรมดำเนินงานนะครับทำงานได้ตังมาตลอดนะ แล้วก็3ปีก่อนหน้าเนี่ยทำงานได้ตังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ กิจกรรมลงทุนก็ลงทุนมาตลอดครับแล้วก็ปี65เนี่ยลงทุนมากกว่าหลายๆปีเลยนะครับกิจกรรมจัดหาเงินก็จ่ายปันผลและคืนหนี้มาตลอดนะครับมุมมองด้าน fact sheet นี่ดีนะงบกระแสเงินสดกับกำไรสะสมดีทีเดียวซาบีน่านะครับต่อไปไปดูงบการเงินของซาบีน่าหน่อย งบการเงินนะครับดูรายได้รวมกับกำไรสุทธิก่อนนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ เริ่มจากปี62ถึงปีปัจจุบันใช่ไหมนะครับ รายได้รวมของซาบีน่าหรอก็ 2,000 ล้านปลายๆแล้วก็มา 3,000 ล้านนะครับ แล้วผมคิดว่าจบสิ้นปีนี้เนี่ยก็คือ 2Q มัน 1,700 แล้วอะ คิดว่าครบ 4Q ก็น่าจะ 3,000 ได้สบายๆนะครับแล้วมุมมองของกำไรเนี่ยมีเหวี่ยงบ้างนะครับมี400ล้านแล้วก็หล่นลงมา276ล้านแล้วก็หล่นลงมา294ล้านแล้วก็เด้งขึ้นไป400ล้านนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะทรงตัวแล้วน่าจะทรงตัวแล้วนะครับ ปีนี้น่าจะเห็น 300 ล้านปลายหรือ400 ล้านกว่าได้แล้วในมุมมองกำไรสุทธินะก็ไม่น่ามีอะไรน่าห่วงนะครับ หนี้สิน875สินทรัพย์รวม 2,700 สบายๆครับหนี้ยังน้อยหนี้ยังน้อยนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นก็อยู่ใน 1,800 ล้านบวกลบนะครับก็ทรงตัวมุมมองไม่มีอะไรนะครับมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยเป็นตัวเลขที่ดีนะ เป็นตัวเลขที่นิ่งมาตลอดแสดงว่า SABINA ไม่มีการเพิ่มทุนเพราะนักลงทุนก็ไม่ชอบหุ้นเพิ่มทุนต้องพูดงี้ก่อนนะครับต่อไป RE กับ ROA ก็โอ้โห20เลยเหรอโอ้โห ROE กับ ROA ของ SABINA เนี่ยหรูหราม้าเห่ามากเลยนะครับมุมมองดูดีทีเดียวนะครับแล้วก็ได้เกณฑ์เลยได้เกณฑ์เลยนะครับ ต่อไปมาดู Market Cap หน่อยมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับก่อนที่จะมา Market Cap ก็สรุปก่อนเนาะว่า ครึ่งแรกของตัวเลขทางการเงินของ SABINA เนี่ยในด้าน Fact Sheet นี่ดีเลยกำไรสะสมกับงบกระแสเงินสดเนี่ยดีดีนะครับมุมมองบวกนะครับแล้วมาดูรายได้กับกำไรสุทธินะครับรายได้มันก็อาจจะทรงตัวอยู่แล้วนะครับแต่กำไรเนี่ยมีเหวี่ยงๆบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะกลับมาระดับเดิมได้ละคือ300ล้านปลายๆกับ400ล้านกว่าอ่ะประมาณนี้นะครับหนี้สินสินทรัพย์สบายครับหนี้น้อยนะครับมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยแทบไม่มีเห็นการเพิ่มทุนนักลงทุนยิ่งสบายใจใหญ่เลยถูกไหมนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นก็ทรงตัวได้ดีนะครับ ROE กับ RA ไม่น่าห่วงเลยโอ้โหพุ่งทะยานเลย20กว่านะครับ โอเคนะครับตัวเลขทางการเงินในครึ่งแรกดีนะครับ ต่อไปมาดู Market Cap นิดนึงมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับเป็นหุ้น 8,000 ล้านนะครับ ราคา25 บาทนะครับ มูลค่าหุ้นทางบัญชี5บาทนะครับโอ้ ถ้ามูลค่าหุ้นทางบัญชี5บาท41ตังค์เทียบกับราคาปัจจุบัน25บาท ถ้าคุณซื้อ SABINA 25บาทแสดงว่าคุณซื้อแพงกว่าประมาณเกือบ5เท่านะ บอกไว้ก่อนอันนี้คือข้อตินะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับรวมถึงตัวเลขทางการเงินทั้งหมดนะครับถ้าไม่เทียบเรื่องมูลค่าทางบัญชีของ SABINA นะ SABINA เนี่ยเป็นหุ้นที่ปันผลสม่ำเสมอและปันผลดี นะครับประมาณนี้นะครับก็ติเรื่องเดียวนะติเรื่องเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดผมมองแบบนี้ผมอาจจะไม่ปั้นแล้วนะครับแต่ผมจะบอกว่าทำไมผมมาอัพ SABINA บอกนี้ก่อนนะครับ ต่อไปมาดูหุ้น25บาทปันผลเท่าไหร่นะครับเข้ามาที่หน้าสิทธิประโยชน์กด XD หุ้น25บาทเหรอปันผล2รอบนะเนี่ยปันผล2รอบเห็นป่ะ รอบนึงก็เกือบ60ตังค์อ่ะ ก็ได้บาทกว่าๆนะบาทกว่าๆนะครับปีหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าในมุมมองผมแนวคิดผมเนี่ย ผมหาหุ้นที่ปันผลดีแบบนี้แต่ราคาถูกกว่านี้ได้นะประมาณนี้นะครับแต่มันก็คนละธุรกิจกันนะบอกก่อนนะครับ ต่อไปไปดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่บ้างนะครับ ในมุมมองซาบีน่าโอ้รายย่อยถือเยอะเหมือนกันเนาะ 47% นะครับ รายใหญ่เอ้ยรายใหญ่เขาก็ชัดเจน ชัดเจนนะ ท่านที่ 1 ท่านที่ 3 ท่านที่ 4 เนี่ยคือเป็นกลุ่มผู้บริหารใน เจ้าของอ่ะกลุ่มเจ้าของเลยนะครับ แล้วก็ถือถ้ารวมๆ3ท่านนี้ก็ถือเกิน 50% นะครับ คือก็ถือพอๆกับรายย่อย ผมมุมมองก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ มุมมองไม่น่ากลัวเท่าไหร่โหกองทุนเพียบเลยนะครับ กองทุนมาถือเอาปันผลมาเนี่ย มองดูนะครับ มุมมองก็โอเคนะครับ คนที่9ในชื่อคุณนะครับ มุมมองถ้าเกิดเป็นข้อมูลแบบนี้เนี่ยผมยังไม่ค่อยหนักหน่วงเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่าเจ้าของก็ถือเยอะเช่นกัน ถึงแม้รายย่อยจะถือเยอะนะประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูข้อมูลหลักทรัพย์นิดนึงนะครับ ดูเว็บไซต์ SABINA หน่อยนะครับ SABINA เนี่ยคุณพอจะรู้ธุรกิจเขาอยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาขายชุดชั้นในสตรีนะครับ ก็คือขายในประเทศด้วยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ แต่น่าจะเน้นในประเทศนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ดูนี่ดาราของเขานะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกนะพรีเซนเตอร์เขาเลยนะครับ ผมก็เลยบอกก่อนว่าที่ผมมาอัพ SABINA เนี่ยนะครับ ผมมองว่า นักทุนระยะยาวเนี่ยหรือว่าที่เขาเรียกว่า VI เนี่ยที่เขาเน้น SABINA กันเนี่ย SABINA เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไว้เป็นหุ้น หลุมหลบภัยในยามตลาดผันผวน เพราะอะไรครับ SABINA เองเนี่ยก็ปันผลดีและปันผลสม่ำเสมอใช่ไหมและที่สำคัญ SABINA เนี่ยราคาก็ไม่ค่อยขยับไปไหน ลงก็ลงไม่ได้เยอะอยู่แถวๆนี้ครับ20 ต้นๆ30 บ้างแล้วก็ลงมา 20 กลางๆ อยู่แค่นี้อยู่แค่นี้นะครับ ผมจึงมองว่า SABINA เนี่ยเป็นหุ้นที่หลบภัยในยามตลาดผันผวนได้ดีมากนะครับ แล้วคนที่ถือเนี่ยก็ได้ปันผลสม่ำเสมอตลอดเลยนะครับ แล้วผมก็มองว่า SABINA เนี่ยไม่ได้ว่ามันจะเป็นหุ้นนิ่งๆตลอดไปนะครับ แต่ผมจะมองว่าเขามี growth อยู่นะเขามี growth อยู่บ้างนะครับ แล้วเขาก็ทำผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในสตรีเนี่ยมุมมองเนี่ยมีการ R&D ตลอด มีชุดชั้นในเด็กคือมีการเพิ่มยอดขายได้ตลอด ผมจึงมองว่าในมุมมองของผมเนี่ย SABINA โอเคคุณอาจจะเป็นถือ SABINA เพราะรับปันผลใช่ไหมแต่มุมมองผมเนี่ยมันมี growth ในตัวมันอยู่นะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็เลยบอกก่อนว่าถามว่า แล้วนักลงทุน VI เนี่ยที่เขาพอร์ตเป็นพันล้าน เป็น 5,000 ล้าน เป็นหมื่นล้านเนี่ยในการที่เขามอง SABINA เขามองยังไงใช่ไหมนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย นักลงทุน VI ที่เลือก บริษัทจดทะเบียนถือสักหนึ่งตัวที่จะต้องลงเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านในหุ้นนั้นๆต้องบอกงี้ก่อนครับเขาอาจจะไม่ได้มองธุรกิจเป็นหลักนะครับเขาจะมองผู้บริหารก่อนนะครับมองยังไงใช่ไหมคือมองผู้บริหารว่าในการที่คุณจะมาพูด Opp Day จะหรือว่าจะไป Company Visit อะไรประมาณนี้นะครับในการที่คุณพูดอะไรออกมาแล้วเนี่ยคุณทำได้หรือเปล่าเช่น ฉันจะมองว่าใน อนาคตข้างหน้าจะมีการเติบโตของบริษัทฉันเนี่ย 15-20% แล้วจริงๆเนี่ยคุณทำได้เปล่า คุณทำได้ไหมนะครับแล้วถ้าปีหน้าคุณทำได้เงี้ยนักลงทุน VI ก็จะเริ่มแบบ คือพูดจริงทำจริงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ในมุมมองกลับกันถ้าเกิดมันมีมันทำไม่ได้ล่ะแล้วมันจะต้องมีแบบว่าทำไม่ได้เพราะอะไรจะแก้ไขยังไงอะไรประมาณนี้นะครับมันต้องแบบว่า ได้ก็คือบอกว่าได้แล้วถ้าไม่ได้คุณจะแก้ไขยังไงอันนี้คุณก็ต้องมีข้อที่คุณบอกนักทุนที่ชัดเจน คือนักทุนจะเชื่อถือและที่สำคัญผู้บริหารเนี่ยต้องเป็นผู้บริหารจริงๆไหมหรือว่าเป็นผู้บริหารที่ในมุมมองของลูกจ้างหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับเพราะอะไรครับในมุมมองผู้บริหารที่เป็นของลูกจ้างเนี่ยมันจะมีวันที่เกษียณไงถูกป่ะแล้วใครจะมารับช่วงต่ออะไรประมาณนี้นะครับแต่ที่สำคัญเขาจะมองว่าผู้บริหารคนนี้มีธรรมาภิบาลในเรื่องนั้นไหมคือการบริหารแล้วพูดได้ทำได้ทำไม่ได้ต้องยอมรับความจริงแล้วมีแนวทางแก้ไขอะไรประมาณนี้นะครับและที่สำคัญเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่นักลงทุน VI มองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับว่า ในธุรกิจที่เขาทำครับ รายได้มันสม่ำเสมอไหม ในมุมมองของธุรกิจตัวนี้แต่ผมจะมองว่าแบรนด์ SABINA เนี่ย ในมุมมองของสิ่งที่เขาขายอ่ะ ผมว่าสร้างรายได้สม่ำเสมอให้เขานะและที่สำคัญสร้างรายได้เพิ่มกับการที่เขาขยายไปต่างประเทศด้วยประมาณนี้นะครับแต่มันก็อยู่ที่คุณภาพสินค้าด้วยเนาะว่าคนที่ใช้แล้วเนี่ยจะกลับมาใช้ต่อไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมได้มองว่า2ข้อนี้ก่อนเรื่องผู้บริหารกับรายได้สม่ำเสมอไหมนะครับในข้อที่3ที่นักลงทุน VI เนี่ยเฟ้นหากันเลยในมุมมองของบริษัทจดทะเบียนจะเป็นหุ้นเก่าหุ้นใหม่ไม่เกี่ยวนะมันจะอยู่ที่ว่าหุ้นตัวนั้นน่ะมีโอกาส ขยายได้ไหมก็คือหุ้นตัวนั้นจะเป็น growth หรือเปล่า ถ้าเกิดหุ้นตัวนั้นเป็น growth ยิ่งดีนักลงทุน VI ยิ่งชอบประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะสรุปในมุมมองผมก่อนเนี่ยผมไม่ได้มอง SABINA ว่าเป็นหุ้นปั้นต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะผมคิดว่าโอ้โห 8,000 กว่าล้านขนาดนี้เนี่ยมันการที่มันจะไปแบบหมื่นล้าน 50,000 ล้านมันก็คงจะนานถ้ามันจะไปได้นะมันก็คงจะนานนะครับผมมองเป็นหุ้นหลุมหลบภัยในตลาดผันผวนมากกว่าแล้วเราเหมือนเอาเป็นที่พักเงินครับแล้วก็ได้ปันผลต่อเนื่องไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปไปดูกราฟ SABINA ครับ
ดูกราฟ SABINA ครับ
ราคาปัจจุบัน 25 บาท ราคาเส้น 200 วัน 25 บาท 84 ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น 200 วัน มุมมองเป็นลงถูกไหม ดูรอบหุ้น SABINA นิดหนึ่งเทนก็สำคัญนะ แต่รอบหุ้นสำคัญกว่านะครับ รอบหุ้นของ SABINA โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทำไม Market Cap ไม่ขึ้น รอบหุ้นของ SABINA ครับ ตอนคุณปรับมา time frame ที่มันมากกว่า day คุณลบเส้น 200 วันไปก่อน ไม่ได้ใช้นะครับ ผมจะมองว่ารอบหุ้นของ SABINA เนี่ย เขาเริ่มเข้าตลาดประมาณปี 2008 โอ้โห มาปีแบบเขาเรียกนะ มาปีที่แบบว่าตลาดลงหนักหน่วงพอดีเลยนะครับ แล้วจังหวะขึ้นพอดีเลยนะครับ SABINA เนี่ย เคยทำราคาต่ำสุดอยู่แถวๆ7บาท75ครับ แล้วขึ้นไปราคาสูงสุดอยู่ประมาณ 38บาท75 ตังค์ ขึ้นไปประมาณปี 2018 ครับ แสดงว่าฝั่งนี้เป็นขา ขึ้น ถูกไหม ฝั่งนี้เป็นขาขึ้นนะ ฝั่งนี้เป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ จากปี 2008 ขึ้นมาปี 2018 10 ปี ขาขึ้น SABINA นะ 10 ปีนะครับ ขึ้นมาประมาณกี่เด้งอะให้ดู 400% คือ 4 เด้ง 4 เด้ง 4 เด้งนะครับ แล้วก็ทำขาลง ในปี 2020 ในโควิด -19 รอบแรก ลงมาประมาณ 13บาท90 ลงมากี่เปอร์เซ็นต์ ดูก่อน ลงมาประมาณ 64% อันนี้หุ้นปลอดภัยนะเนี่ย ขนาดโควิดยังลง 64% นะครับ แสดงว่าตรงเนี้ย มุมมองตรงเนี้ย เป็นขาลง ถูกไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วปัจจุบันล่ะ แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาทำไฮขึ้นไปจาก 13บาท90 ทำไฮขึ้นไปอยู่แถวแถว 32 บาท แสดงว่าขาขึ้นรอบใหม่อ่ะได้เกิดไปพักใหญ่ๆแล้ว ได้เกิดไปพักใหญ่ๆแล้วนะครับ จึงมองว่าในราคาแถวๆนี้เนี่ยเราต้องมาวางแผนกันว่าในขาขึ้นรอบใหม่ตรงเนี้ย เรามองแถวแถวไหนที่มันเป็นราคาปลอดภัยต้องพูดอย่างนี้ก่อน แต่คุณอย่าลืมนะ ตัวนี้เราไม่ได้มองปั้น แต่เรามองโกรทบ้างที่จะมีนะครับ แต่ไม่ได้มองปั้นนะครับ แต่จะมองว่าตอนที่เราจะสะสมหุ้นที่เป็นปันผลดีเนี่ย เราก็ไม่ได้อยากได้ในราคาดอยถูกไหมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สรุปเทรนเป็นขาลง รอบหุ้นเป็นถูกไปแพงขาขึ้นนะ ขาขึ้นนะครับ SABINA ประมาณนี้นะครับ เพราะผมจะมองว่าถ้า คุณต้องเข้าใจก่อนว่าหุ้นตัวนี้นักลงทุน VI สนใจเยอะ แล้วก็กองทุนก็มีอยู่เยอะนะครับ ก็เลยคิดว่ามันคงจะยากอะที่จะ SABINA จะลงไปแบบใต้ 10 บาทอะพูดงี้ก่อน มันก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ต่อไปไปวางแผนใน day กันนะครับ ปรับเป็น day ย่อกราฟใน day มาดูอะไรใช่ไหม มาดูว่าตรงไหนวะ ตอนที่เขาลงไปในแถวแถว 2020 คือแถวไหน อ๋อ น่าจะตรงนี้นะครับ นี่นะ จุดนี้คือเป็นราคาวิกฤตโควิด-19 รอบแรกนะครับ ใน 13.90 บาท ถูกไหมนะครับ แล้วก็ทำราคาขึ้นมาอยู่แถวแถว 32 นะครับ จึงมองว่านะครับ จริงๆก็อยากได้ต่ำ 20 นะ แต่ผมว่า โอ้โห ขนาดตลาดตอนเนี้ยมันต่ำ 1,400 แล้วเนาะ SABINA ยังไม่ได้หลุดไปไหนเลย ยังวนอยู่แถวเนี้ยนะครับ ผมจึงมองว่าเรา ถ้าเกิดสำหรับคนที่แบบอยากได้ปันผล SABINA ด้วย แล้วก็หวังโกดเล็กๆในอนาคตด้วยนะครับ ผมขอดูในกรอบนี้ก่อนละกันนะครับ ดูกรอบปัจจุบันก่อน เอากรอบใหญ่เลยนะ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน อันนี้กรอบนี้เลยนะ กรอบนี้เลยนะครับ แนวรับในกรอบปัจจุบัน 23 บาท แนวต้านในกรอบปัจจุบัน 32 บาท ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทางประมาณ 27.50 บาท 27.50 บาท ถ้ามันไม่ตรงก็พิมพ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะบอกก่อนว่าไอ้กรอบเนี้ย ผมไม่พูดถึงหรอกกรอบเนี้ย มันแพง กรอบเนี้ย นะครับ ผมจะบอกมองถึงใต้ 27.50 บาท ถึง 23 บาท ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ผมจึงมองว่า ถ้าเกิดเราจะเก็บ SABINA เก็บ SABINA แล้วผมรู้ว่าคุณยังแหยงแยงตลาดอยู่ ยังกลัวตลาดจะลงต่ออยู่ใช่ไหมนะครับ ผมก็เลยมองว่างั้นแบ่งเก็บแบบนี้ ระหว่าง 27.50 บาท กับ 23 บาท แบ่งอีกครึ่งนึง แบ่งด้วยสายตาก็ได้ หรือว่าจะแบ่งด้วยไฟโบก็ได้นะครับ ครึ่งหนึ่งประมาณ 25 บาท 25 บาท 25 ตังค์ แบ่งนี้ก่อน ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าถ้าตลาดไม่หลุด 1,300 หรือถ้าตลาดไม่หลุด 1,200 มุมมอง SABINA เนี่ย อาจจะมีการ ไม่หลุด 23 บาทได้ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าตลาดหลุด 1,200 แล้ววิ่งลงไปหาที่เขาล่ำลือนะว่าแบบอุ้ยตลาดจะต่ำพันอะไรเงี้ยโอเคมันอาจจะใต้20ได้ นะครับแต่ผมจะมองไว้ก่อนว่าถ้าคนจะเก็บ SABINA ในมุมมองเก็บปันผลนะนะครับ ไม้แรกครับไม้แรกนะ ไม้แรกเรามอง 30% ในราคาเหนือ 25 บาท 25 ตังค์ถึง 27 บาท 50 ก่อนไม้แรกนะไม้แรกนะครับแล้วไม้2เนี่ยก็น่าจะเป็นใต้ 25 บาท 25 ตังค์ถึง 23 บาท ใน 70% อันนี้คือแผนที่1แผนที่1นะแผนที่1นะครับแล้วสำหรับคนที่กลัวตลาดเดี๋ยวพูดอย่างนี้ก่อนกลัวตลาดว่าอุ้ยถ้าเกิดมันลงไป 1,200 ล่ะ แล้วถ้าเกิดมันลงไป 1,300 ถ้วนล่ะแล้วมันยังลงต่อล่ะทำยังไงนะครับ ในมุมมองว่าอุ้ยแผนที่1มันอาจจะไม่ค่อยเซฟหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาวางแผนเก็บ SABINA เพื่อปันผลแล้วยังลุ้นตัวเลขราคาแล้วก็ส่วนต่างราคาในอนาคตได้ด้วยเดี๋ยวมาดูแผนที่2แผนที่2นะ ย่อก่อน ผมจะบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้มอง SABINA จะหลุด20 บาทง่ายๆจะพูดอย่างนี้ก่อนนะครับผมจะเอาฐานอยู่20อ่ะงี้ก่อน ฐานอยู่20เดี๋ยวพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ งั้นผมมองแบบนี้ เอาแผนที่2นะแผนที่2นะ สำหรับคนที่ยังแหยงตลาดอยู่นะแผนที่2สำหรับคนที่จะเก็บ SABINA เพื่อปันผลแล้วลุ้นส่วนต่างราคาในอนาคตด้วยนะครับแผนที่2ไม้แรก 30% ต้องใต้25 บาทถึง23 บาทไม้แรก 30% นะครับแล้วไม้2เนี่ย คุณต้องได้ SABINA ในทุนใต้23 บาทหรือใกล้ๆ20 บาทต้นๆประมาณนี้นะครับก็ SABINA part แรกประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเพจครับเป็นเพจนะครับสำหรับการลงความรู้ข้อมูลหุ้นบ้างแล้วก็แชร์เกี่ยวกับคลิปของช่องแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นบ้างนะครับประโยชน์ของเพจคืออะไรใช่ไหม บางครั้งอะครับจะมีสมาชิกหรือ FC บางท่านเนี่ยเขาต้องการขอแผนหุ้นตัวนู้นตัวนี้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วอาจจะช้าต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับการทำคลิปขึ้นมา1คลิปเนี่ยกว่าจะอัดวิดีโอกับตัดเนี่ยมันใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะครับแล้วผมเป็นคนทำงานประจำด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยเป็นแอดมินเพจเหมือนกันที่ขายของออนไลน์แล้วก็ขายของออฟไลน์นะครับส่วนใหญ่หน้าที่ผมจะอยู่ในหน้าจอเป็นหลักผมจึงมองว่า ถ้าเกิดในมุมมองของการคอมเมนต์ช่อง อยากจะขอแผนหุ้นตัวนู้นขอแผนหุ้นตัวนี้นะครับ ผมยินดีให้แผนอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นการตัดสินใจของเจ้าของพอร์ตเองว่าจะเป็นแนวทางไหนนะครับ ผมจึงมองว่าการส่งข้อความครับ ตรงสีน้ำเงินนะครับ การส่งข้อความทัก inbox เพจมาเนี่ย เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สมาชิกกับ FC จะถามผมได้ ผมจะบอกว่า ทั้งช่องทั้งเพจ ทั้ง Line แอดไม่มีแอดมินคนอื่น นอกจากผม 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 ผมจะเป็นคนสื่อสารเองทั้งหมดนะครับ สมาชิกกับ FC เนี่ยวางใจได้เลยว่าคนตอบคือเจ้าของช่อง คือแอดมินเพจคนเดียว ไม่มีท่านอื่น ไม่มีท่านอื่นนะครับ อันนี้เป็น Line แอดของช่องครับ ติดต่อเรื่องเรียนออนไลน์ติดต่อเรื่องเรียนออนไลน์นะครับ ผมจะแยกไว้ว่าถ้า สมาชิกกับ FC เนี่ย ดูคลิปในช่องแล้วรู้สึกว่าเข้าใจเรื่องการลงทุนมากขึ้น เข้าใจเรื่องกราฟมากขึ้น เข้าใจเรื่องธุรกิจมากขึ้น หรือเข้าใจเรื่องงบการเงินมากขึ้น หรือโดยรวม ชอบแนวทางการลงทุนแบบที่ผมอธิบายลงไปในช่อง แล้วสนใจเรียนถูกไหมแล้วสนใจเรียนนะครับ ผมอยากจะบอกว่าให้คุณทักข้อความที่เพจมาก่อน แล้วผมเองเนี่ยครับ ผมจะเป็นคนส่งลิงก์ Line แอดมาให้ ใน Line แอดเนี่ย จะมีข้อมูลว่า เรียนออนไลน์รอบต่อไปวันไหน ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก่อนที่จะเรียนเนี่ย ควรมีความรู้พื้นฐานด้านใดบ้าง ประมาณนี้
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดี ตีเส้นง่าย หรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบรกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ